สวัสดีครับผม อืมนะครับขึ้นรถแล้วนะครับ นี่ ขึ้นรถแล้วนะครับ นี่เตรียมส่งร้อยเอ็ดนะครับ ผม นี่ ล้อกำลังจะหมุนนะครับ ผมที่ร้อยเอ็ดนะครับ นี่นะครับผม อืมขึ้นรถไปแล้วนะครับ ผม อืมขึ้นรถแล้วเด้อนะครับ ผมเตรียม ร้อยเอ็ดครับผม นี่นะครับลูกค้าร้อยเอ็ดนะครับ อันนี้องุ่น S สี่แปด นะครับ ตาสวยๆนะครับ นี่นะครับผม ตาสวยๆนะครับผม นี่เตรียมส่งร้อยเอ็ดนะครับ อีกสักครู่ล้อหมุนนะครับ ร้อยเอ็ดนะครับร้อยเอ็ด เตรียมส่งร้อยเอ็ดนะครับ ใครต้องการก็คอมเมนต์เข้ามานะครับผม อืมร้อยเอ็ดนะครับผมตาที่สวย กำลังแตกแล้วครับ กำลังแตกตะตุ่มกำลังแตกนะครับอืมจะแตกแล้ว อันนี้เป็น S สี่แปด นะครับผม โอ้โหพอดีคัน นี่นะครับ S สี่แปด นะครับ นี่ นะครับผมร้อยเอ็ดจตุนะครับว่าปีสาขาม ร้อยเอ็ดจตุวาปีสาขามนี่ ก็นี่ นี่นะครับ ดูนะครับผม มีต้นละมุดด้วยนะครับผม มีละมุดด้วยห้าอ่าสามต้นนะครับละมุดสามต้นแล้วก็อันนี้เป็นองุ่นนะครับตาเป้งๆนะครับนี่เป้งๆนี่นี่นี่ นะครับผม สุดยอดแล้วครับนี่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 จะขึ้นแล้วนะครับผม นี่นะครับ ร้อยเอ็ดครับผม จตุรพักตรพิมานนะครับผมร้อยเอ็ดนะครับเจอกันนะครับผม นี่นะครับขอบคุณนะครับคุณลูกค้าขอบคุณทุกท่านนะครับผม อืม นะครับผมสนใจก็ คอมเมนต์เข้ามานะครับผมขอบคุณนะครับสวัสดีครับ